เมื่อวันที่ 30 มีนาคม 2568 นายทวีพงษ์ ชัยดิษฐ ผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ มอบหมายให้ นางสาวอภิสมา ชากิจพิพัฒน์ ผู้ช่วยผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมเพื่อสร้างความรู้ความสัมพันธ์ ด้านการฟื้นฟูเมืองให้กับผู้อยู่อาศัยโครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนทุ่งสองห้อง โดยมีนายวิชยะ สิริชัยเจริญกล ผู้อำนวยการฝ่ายฟื้นฟูและพัฒนาเมือง พร้อมผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้อง และผู้อยู่อาศัยในชุมชนเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว ณ โรงแรมบางกอกพาเลซ กรุงเทพมหานคร
โครงการเคหะชุมชนทุ่งสองห้องนะคะก็เป็นหนึ่งในโครงการที่การเคหะแห่งชาตินะคะนำเข้าสู่แผนฟื้นฟูเมืองนะคะซึ่งโครงการเคหะชุมชนทุ่งสองห้องนั้นนะคะก็มีอายุนานกว่า 40 ปีนะคะซึ่งมีสภาพอาคารที่ชำรุดทรุดโทรมนะคะระบบสาธารณูปโภคสาธารณูปการก็ชำรุดทรุดโทรมตามไปด้วยนะคะการแห่งชาติเองนะคะก็ต้องการที่จะให้ผู้อยู่อาศัยนะคะได้อยู่อาศัยในอาคารที่มีคุณภาพที่ดีมั่นคงแข็งแรงนะคะเราก็จะดำเนินการร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายภาครัฐภาคเอกชนนะคะแต่ที่สำคัญที่สุดคือกระบวนการมีส่วนร่วมของผู้อยู่อาศัยในชุมชนทุกๆคนนะคะเพราะเราต้องการให้ชุมชนนี้เป็นชุมชนที่สามารถตอบสนองความต้องการของผู้อยู่อาศัยได้อย่างแท้จริงเพื่อให้การอยู่อาศัยนั้นเป็นที่อยู่อาศัยที่มั่นคงอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ
ก็อย่างน้อยก็เป็นข้อมูลที่ดี อย่างน้อยเพราะว่าการเคหะก็ให้ความรู้เรามาก็มาสอบถามเกี่ยวกับความน่าจะเป็นที่จะฟื้นฟู ในอนาคตนะจะให้มันดีขึ้นกว่าเดิม ก็อย่างน้อยก็จะเป็นข้อมูลใดแลกทัศนคติซึ่งกันและกันเพราะว่าผู้อยู่อาศัยชุมชนทุ่งสองห้องเนี่ยก็เป็นผู้อยู่จริงอาศัยจริงปัญหาต่างๆนั้นผู้อยู่อาศัยจริงน่าจะเป็นผู้รู้ปัญหาได้ดีกว่าอย่างน้อยเราจะได้มีปัญหาเราจะได้ปรึกษากัน แล้วก็หาข้อมูลที่ดีที่สุดเพื่อสรุปในการจัดสร้างที่อยู่อาศัยอนาคตให้เป็น ชุมชนที่น่าอยู่ปลอดภัยแล้วก็ เป็นอนาคตที่ดีของคนรุ่นใหม่ที่จะอยู่ต่อไปด้วยครับ
ในการอบรมดังกล่าว ได้มีการบรรยายในเรื่อง ความสำคัญและความจำเป็นในการฟื้นฟูเมืองชุมชนทุ่งสองห้อง เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของผู้อยู่อาศัย ข้อดีของโครงการฟื้นฟูเมือง และข้อเสียถ้าไม่เกิดการฟื้นฟูเมืองชุมชน โดยได้รับเกียรติจากอาจารย์รุจ รัตนพาหุ หัวหน้าสาขาวิชาสถาปัตยกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ศูนย์นนทบุรีพร้อมคณะ เป็นวิทยากรบรรยาย ได้มีการแบ่งกลุ่มย่อย ให้ผู้อยู่อาศัยระดมความคิดเห็น ในการจัดทำโครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนทุ่งสองห้อง พร้อมนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนโครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนทุ่งสองห้องต่อไป